โซนดีแล้วครับ
เขาอุ้มศพผมหนีด้วยเขาอุ้มศพผมหนีด้วย
ไปไม้ไม้
กูแมนไหม
ไม้โซนไม้โซน
ไอ้ บุกเกอร์ ชนไปเลยชนไป
ให้เคลียร์ให้เคลียร์ให้ให้เคลียร์เลือดเอ้ยไม่ได้เคลียร์เลือดเคลียร์อะไรวะ รีเลือด
อ้าวเขาเพิ่งเคลียร์แทงใหม่อีกแล้ว
ขอของหน่อย
ขยับขยับเข้ามาหน่อยครับขยับเข้ามาได้ยินเสียงเด็กกันทั้งคู่นะ
เอ้ยติดเกินติดอันนี้ก็ติดเกินโอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือขอบขอบเส้นเนาะอย่างที่เคยทำฮัลโหลห้าพยัคฆ์
พูดน้อง
ไปใส่ของให้เรียบร้อยนะเฮ้ย
นี่อ่ะเชิญครับพี่เดช
เอนะเอนะ
ก่อนเริ่มเลยคือ เค เอ็น แล้วก็ ห้า พี ครับถอดรองเท้าใส่ใหม่หนึ่งรอบ
ไม่ต้อง เขา เขาพูดแรงกว่านี้อีก
ไม่มีรองเท้าถอดไปได้อะ
ตึก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิพูดใหม่ไม่ได้ยิน
อ่ะโอเค เคลียร์ emote กันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เลือด
ชี้ด้วยชี้ด้วยชี้เป็นนุ่น
เต็มนะ
ชี้ไปไหนนะ
นี่ทางนี้ทางนี้
โอเค กดนะคะคือห้ามปีนค่า
เออทำไมชี้ไม่ได้วะ
นะคะ แล้วก็ห้ามบัฟศพสาสามารถพูดได้ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายศพได้นะคะ ห้ามอุ้มศพค้างไว้ แล้วก็ปล่อยศพถึงจะมีการตอบโต้ได้นะคะ ทั้งต่อยแล้วก็ตี ห้ามกด X cancel emote นะคะ โอเค ครบ เรียบร้อยครับ แล้วก็สัญญาณมือถ้าถ้าเอาสัญญาณมือลงคือทำการเริ่มแข่งขันได้นะคะ ก่อนเริ่มเดทจะให้ทุกทั้งสองฝ่ายเข้าที่ป้ายของตัวเองนะ
พุ่งเลยพุ่งเลย
ไม่ไม่เขาให้กลับป้ายก่อน
ทั้งสองทีม
ให้กลับป้ายก่อน
ลงแล้วลงแล้วนะ ไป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 แยกเลยครับ
พุ่งเลย
เราเราตรงนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยเราเราตรงตัวเคเลยก็ได้
เราตรงตัวเคเลยก็ได้นะ
ไม่วันวันนี้เล่นเล่นสนุกก็จริงครับแต่ขอให้มันแบบเป็นกรุ๊ปเป็นอะไรนะครับแบบขอให้มันมีทรงนิดนึง
ตายไม่เป็นไร
ทรงอะไรทรงมหอบ
ห้าสี่อะ
แล้วเราวิ่งไปตียาเดสเลย
ห้ามบัฟเขาบอก
เหมือนเดิมนะคะทุกคนเล่นเหมือนเดิม
วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
เขาชนนะครับ
ไปไปไป
ชนไปเลยเคสชนไปเลย
เขาตายหนึ่งเขาตายหนึ่ง
เอาเอาเดี๋ยว
เจ็บตายเจ็บตายเจ็บตาย
ตายสอง
อย่างเงียบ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 
เพื่อนไปชุบด้วย
ออก
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
พี่ด้าพี่ด้าพี่ด้า
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
โคพี่เองหน่อยโคพี่เองหน่อยพี่
ชุบผมด้วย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 
มีหน้าหลัง
ชุบผมด้วยชุบผมด้วย
มีหน้าหลัง
ระวัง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 
ไปไป
สวยโอเคโอเค
เหลือแค่สามคน
ปล่อยปล่อยปล่อยไม้ออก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 
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไม่ออก
สวย
อะไรกันครับพี่อ่ะ
ไม่มีไม่มีตีให้ตายก็พอ
ไปดีนะ
ไปไปเดียว
ไอ้น็อตไม่ปั๊มเลยนะเมื่อกี้
โดนไม้ไม่โดน
ปั๊มเลยครับผม
เอาออกจากช่องดีกว่า
ไอ้น็อตไม่เอาเข้าช่องเลยเพน
ออกแล้ว
ผมไม่ปั๊มโดนแทงจนตายอ่ะ
ผมไม่ใช้เลยอ่ะ
ออกจากช่อง
ผมโดนไม้เต็มๆเลยครับไม้เพื่อน
ไม่ปั๊มเลยเลยนะไม่งั้น
เราเราโซนดีครับเมื่อกี้โซนใช่ครับเราโซนดีแล้วครับ
เขาอุ้มศพผมหนีด้วยเขาอุ้มศพผมหนีด้วย
ไปไม้ไม้
ตูแมนไหม
ไม้โซนไม้โซน
ชนไปเลยชนไป
ตายหนึ่ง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 
ตายตาย
ตายหนึ่งสวยนะ
เฮ้ยครบกูหน่อยดิครบกูหน่อยดิครบกูหน่อยดิครบครบเพื่อนหน่อยครบเพื่อนหน่อยพี่พี่เมฆชุบพี่เมฆชุบพี่
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
มามาโซนมาโซนพี่แยกเกินฝั่งนู้น
ปิดตัวบูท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 ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
แยกแยกเกินแยกเกิน
ตัวแยกส่งไฟนะเนี่ย
เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่สวยดิดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนดักกันให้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 
เพื่อนให้หมด
ให้กันให้กันให้
บอกเล่นไปพี่
เดียวตัวเดียวใจเย็น
ด้วยตาย
สวย
หมด
สวยเก่งมากย้อยเก่งมาก
เอาไปยักชุบเพื่อนด้วยเอาไปยัก
เขาด้วยเขาพยายามชุบเขาด้วย
แล้วเอาไปยักชุบเขาด้วย
พยายามชุบเขาด้วย
แม่งเอ้ยไม้เพื่อนอีกแล้วกูโดนไม้เพื่อนอีกแล้ว
อุ้ยสีส้มกลืนส้มกลืนเมื่อกี้ส้มกลืน
ส้มเกลือน
กลืนเลยเมื่อกี้กลืนเต็มพื้นเลย
กลืนพื้นอ่ะเมื่อกี้
ไม่เล่นแล้ว
เอาเร็วเร็วรวมรวมเอาใหม่เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ข
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
เจ็บหน่อยนะคะอ๋อพี่รู้เนี่ยไปดอกเฮ้ยเป่าเที่ยงเป่าเที่ยง
เกินไปนะ
อย่าเพิ่งไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งทางเคียวสวยแล้วก็ห้าพยัคฆ์เลยนะคะว่าเอ่องดการทะเลาะวิวาททุกกรณีนะครับ จนถึงสิ้นเดือนกันยา ถ้าหากว่ามีเรื่องสามารถเก็บ
กันยากันยาเลยเหรอ
ไม่ใช่สิงหาใช่ไหมครับ
ยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อกิจกรรมยังมีถึง
ใช่ครับ ใช่ถ้าหากว่ามีเรื่องอ่ะสามารถเก็บไว้เคลียร์ย้อนหลังได้ครับ
ระหว่างแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีอาวุธเหรอยังไม่มีอาวุธเหรอ
ใช่
ก็คือให้จดไว้ก่อน
ใช่ครับ
เนี่ยขอ
จดจดไว้อะครับจนจนกว่ากิจกรรมจะจบอะครับ
เนี่ย
อันนี้อันนี้แจ้งมาเพื่อทราบทุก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 แก๊งเลยนะครับ
โอเคครับ
เท่านี้ครับ เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
พี่ช้างกูแมนไม่ได้เล่นอีกแล้วว่ะโดนไม้เพื่อนอีกแล้วอ่ะไม้ใครไม่รู้
คุณแม่โดนไม้ไข่
วิ่งวิ่งอยู่
ต่อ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 
ช่วงนี้พี่ชอบมีอะไรอย่างนั้น
ไม่ตายไม่ตาย
นั่นแหละดูดูถึงบอกไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะงง
ออกพี่ออโต้ครับ
เดี๋ยวไม่ทันแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้วมาแล้วมาแล้วด้วยมาแล้วด้วย
โอเคโอเคโอเคตีได้สักหัวก็ดีแล้วพี่ตั๊กคนนี้
ไม่ไม่ลงไปลงไป
ไม่ไปด้วย
ลงไปพี่มากนาบีลงไป
โอ้เดี๋ยวนี้ไล่น้องหัวใช่สิ
ใช่สิ
ใช่สิ
ให้ให้นาบีวิ่งวิ่งตามดู
ผมไปก่อน
ทูแมนเลยกูก็รอ
พี่สิงโตสวัสดีครับ พี่โตสวัสดีครับ